เพื่อนๆสลัดซาวดีไซน์ดูแลเพื่อนๆที่เดินทางมาถึงใหม่ด้วยนะครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ เข้าสู่ตลาดนัดวังตะผินเปิดบริการทุกๆวันนะครับ อาหารหลากหลายสินค้ามากมายสี่แยกวังตะผินนะครับ สถานที่จอดรถสุดสบายด้านในได้เลยนะครับเดี๋ยวรถลงไปหลังตลาดของเรากว้างขวางนะครับ การจอดรถ เนื้อที่หลากหลายไร่นะครับ เชิญ ดีเจตูนครับมีอีกหนึ่งคันนะครับฝากด้วยยิงตรงมาเลยครับเดี๋ยวดีเจตูนดูแลให้ครับ ตามของเราวันนี้ฝากดีเจตูนด้วย มาเลยครับดิ่งตรงมาเลยฮะดิ่งตรงมาเลย ฝากเรื่องราวของเครื่องดื่มด้วยนะครับหน้าแผงซีดีมีจำหน่ายด้วย น้ำเย็นๆเบียร์เย็นๆครับดูแลกันด้วยนะครับ สะบัดไป เอลอยู่ไหนครับเอลซิงอยู่ไหนครับเอลซิง อยู่ไว้ไว้ เอลซิงครับเอลซิง เย้